สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนายคุโระยะซังคนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม Spore อยู่กับ part ที่แปดแล้วเนาะ เออ โอเค ไป เราไปช่วงหลังของการสร้างอารยธรรมครับผม ครั้งนี้เราจะยึดประเทศ <laughs> ด้วยเงินตราให้หมดไปนะครับผมนะ มา เป็นไงมาเริ่มกันเถอะ ไปสีเหลืองโจมตี What ซื้อเลยแล้วกันนะ ต้องขายแล้วล่ะ <laughs> คือเขาโดนโจมตีอยู่ผมก็ฉวยโอกาสซื้อ เอาไป เอาเงินข้าไป ข้ารู้ว่าประเทศของเจ้ากำลังโดนโจมตี เพราะงั้นเอาเงินไป เรียบร้อย แปรพัก แปรฝ่าย แปรพวก เรียบร้อยครับผม เงินคือทุกอย่าง จรวดกำลังเข้าเลย <laughs> โอเค ซื้อเมืองเศรษฐกิจแล้ว โอเคดูเศรษฐกิจต่อไป เฮ้ย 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 เออ มันโจมตีมั่วซั่วนะ นี่โรงงานใช่ไหมไม่มีบ้าน โอ้ยแมวกัด โอเค สวนสนุก โอเค แหล่งบันเทิง น่าจะประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นอะไร อืม มันเป็นเมืองเล็กอะ่ะ ผมว่างี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วผมติดป้อมปืนก่อน เงินหมดแล้ว <laughs> โอเค รอเขาซ่อมเมืองนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้กองกำลังทางทหารของผมอยู่ไหนวะ ไปโจมตีเขาเหรอ โจมตีป้อมกันครับผม บังอาจ บังอาจ ติดต่อได้ ติดต่อได้ ไม่ติดต่อแล้วตีมันเลย มันเป็นศัตรูกับเมืองสีส้มอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว เดี๋ยวผมไปตีเรือเขาก่อน เรือเขาเยอะเกิน บอมเลยอ่ะ ส่ง missile นำวิถี ตูม <laughs> เป็นไงล่ะ บังอาจ บังอาจ ข้าเรือแห่งการทหารนะเฟ้ย มีเงินครับผม มาเน่เดี๋ยว ซื้อรถใหม่ก่อน เพิ่มรถครับผม รวยอ่ะ คนมันรวยช่วยไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งเงินและรถถังที่ฉันมีฉันจะต้องยึดประเทศนี้ให้ได้เลย โอเคเขารื้อประเทศตัวเองละ แต่ไม่เป็นไรครับผม คือโดนผมแน่ไอ้ประเทศเนี้ย part ที่แล้วไอ้ part ก่อนหน้านั้นมันอ้าวเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเอ้า ผมพูดถูกโจมตีวิธีป้องกันอ๋อ ผมโดนโจมตีนี่เอง นึกว่าอะไร ใครโจมตีผมวะ ไหนดูซิ อ่าผมติดป้อมปืนกัน โอเคเต็ม ผมจะต้องยึดให้หมดอะตอนนี้ผมเป็นศัตรูสีแดงเฉยๆครับผม โอเคผมโดนโจมตีอยู่แต่ผมมีป้อมปืนเพราะงั้นผมไม่กลัว โอเค โอ้เขาตีเขาตีเมืองผมเขาตีเมืองผม เอาดิ เอ็งตีนั่นข้าตีเนี่ยเอาดิ แบ่งกำลังกันครับผม เดี๋ยวแบ่งกำลังอีกอันไปโจมตีเรือก่อน ไม่งั้นมันได้เมืองผมไปแน่ มาจากไหนเนี่ย ดูดันดูดันดูเดือดเลือดพล่าน อะไรเนี่ยโอ้ ตีสิครับ เรียบร้อยเสียศูนย์ครับผม ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ผมกำลังจะตี เฮ้ยมันกำลังยึดเมืองผมได้แล้ว ไม่ได้กินหรอก จ่ายสองพันเว้ยโอ้จ่ายไม่พอ ไม่ได้ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วผมต้องเล่นเรือแล้ว เรือรบของผม จัดการจัดการ ก่อนเมืองเราจะโดนยึด เราก็จะยึดเมืองมันครับผม ยอมจำนนได้แล้วมั้ง ตีครับผมตีตี เรือของผมไปอ้อมโลกอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ากองกำลังเรือของผม อยู่ไหนเนี่ย ถึงยัง กองกำลังเรือของผม มันอยู่ข้ามฝั่งโลกเลยมั้งน่ะ โอ้มันไปอ้อมนู่นอยู่ <laughs> อย่างไกลอย่างไกลว่างั้นนี่เลยตอร์ปิโดเยียวยาทุกสิ่ง ตูม ทะลึ่งไรพวกเอง เฮ้ย เฮ้ยมันยึดได้วะมันยึดได้วะ เฮ้ยทำไมมันยึดอ่ะ เรียบร้อยมันยึดของผม แพ้ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายึดเมืองนี้มัน ตีครับผมตีตี เป็นของมันเฉย โอ้มันก็ โอเค เป็นของมันว่ะ ไอ้นี้เป็นอะไรนะ อ๋อ กลับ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  เรือของผมมันไปอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย ฮัลโหลพวกเองอยู่ไหน โอเค ไปยึด โอเคเดี๋ยวผมยึด ไอ้นี่ก่อนท่อน้ำเลี้ยงมันก่อนเฮ้ยแต่สีเหลืองนี่มันยึดเยอะมากเลยนะมันเป็นกองกำลังมหาอำนาจมากเลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ กองทัพทางเรือผมมาถึงแล้ว โอเคยึดได้ละ เดี๋ยวผมไปยึดข้างบนต่อ ไกลเหลือเกิน ไปไม่ถึงอ่ะ ไม่เป็นไร ยึดเมือง ยึดเมืองยึดเมืองยึดเมืองยึดอันนี้ เดี๋ยวเรือไปนู่น เอาเมืองเอาเรือมานี่ครับผม เดี๋ยวเรายึดเรือเมืองทหารมันมันจะได้ไม่มีรถถังเอาไว้ยิง <laughs> แล้วก็เมืองนี้ก็จะเป็นของเราโอเค มันไม่มีเงินแล้ว มันเหลือเรือลำหนึ่งอ่ะเออมันตีเมืองนี้ผมอยู่นี่หว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน โอเคสักครู่นะ อืมผมซื้ออะไรได้มั่งซื้ออะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีปืน เมืองนี้ปืนอยู่ใต้น้ำอยู่ใกล้น้ำผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรรวยสักอย่าง โอเค ซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้ ยึดได้ยัง โอเคมันมันงอกมันงอกไอ้นี่ออกมา โอเคผมตีป้อมกัน และดูตึงเครียดนะครับผมนะ โอเคน่าจะแตกมั้ง โอเคยึดเมืองต่อ เรือผมอยู่ไหน ยึดเมืองครับผม มีรถจิ๋ว เมืองนี้ผมมีป้อมปืนวะไม่มีติดกัน ติดรอบด้านครับผม <coughs> เมืองผมเป็นเมืองขนาดใหญ่แล้วตอนนี้ เรียบร้อยผมยึดคืนได้ใช่ไหม เออเนี่ย พวกแกแพ้แล้วตัวเป็นเมืองขึ้นของข้าโอเคยอมยึดกันไปยึดกันมาอยู่แค่นี้แหละสองเมืองผมจะต้องเป็นเมืองมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทางการทหารและทางเศรษฐกิจครับผม เรียบร้อยจะเป็นเมืองผม ยึดกันไปยึดกันมาเนาะ โอเค ตอนนี้มันเหลือแค่อันนั้นนะครับผม โอเคในหน้าน้ำ ผมงอกเรือออกมาก่อนโอเคตรงนี้เป็นเมืองของผมละ อ่าโรงงานโอเคบ้านพัก อ่า ไม่มีบ้านพักเลยตรงนี้เนี่ย อ๋อโอเค อ่ะอยู่กันแค่นั้นแหละ โอเค ไปไปช่วยเขายึด ไปไปช่วยเขายึดให้หมด ตอนนี้สีเหลืองสีเหลืองมันไม่เหลืออะไรแล้วครับผมถ้ามันโดนเมืองนี้ก็คือจบอะครับ เพราะมันเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจแล้ว มันไม่มีรถถังที่จะสู้ผมแล้ว โอเคครับช่วยกันยึดช่วยกันยึด เอาละ มีทรายมาครับผม ช่วยกันทำลาย ตูม โดนอะไรเนี่ย เฮ้ยเขาโหดมากเลยเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครใคร ใคร ไอ้นี่มันเป็นใครสีน้ำเงินสีน้ำเงินเราเป็นศัตรูกันเหรอสีน้ำเงิน เฮ้ยไม่ใช่นะ อ่ายึดได้ร้อยครับผมตอนนี้ผมเป็นประเทศมหาอำนาจบนผืนแผ่นดินใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปตีพวกปีย่อย <laughs> ยึดไปยึดมาเออ ร้อย โอเคกับเป็นเมืองของผมนะครับ โอเค อ้อ มาแล้ว เริ่มเรียนรู้การใช้เครื่องบินทีนี้ไอ้พวกนี้โดนอากาศยานผมแน่ โดนโดนต้องโดนอากาศยานผมแล้ว มาสำเร็จตอนนี้แม้กระทั่งลมก็ต้องยอมจำนนต่อเทคโนโลยีของเราอะไรอ่ะกระสวยอากาศอะไรกรวยอากาศและท่อลมหมุนจะช่วยให้เราสร้างยานพาหนะที่สามารถลอยได้สูงจากพื้นดาวเคราะห์ของเราหลายกิโลทีเดียว ไป ได้เวลาสร้างเครื่องบินและไอ้หนู ไปสร้างเครื่องบินครับตัด โอเคมา ผมสร้างเครื่องบินของผมมาละ <laughs> มันจะไม่มีแล้วการต่อสู้บนน้ำหรือบนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเครื่องบินผมเดี๋ยวผมปลดวาระก่อน โอเคผมปลดวาระก่อน อ่าผมปลดวาระ โอเคผมปลดวาระให้หมดเลย แล้วผมจะเล่นเป็นเครื่องบินครับผม ไป กองกลางกองกำลังอากาศยานของผม โจมตีครับ ดูมาแล้ว ต้องโดนแล้วบังอาจตั้งตัวเป็นศัตรูกับมหาอำนาจอย่างข้าดูเรื่องรถดำน้ำเลย ยึดครับผมยึดยึดยึด เอาแล้วแล้วแล้ว เฮ้ยแต่ผมมีแต่เมืองทางการทหารหมดเลยอะผมอุตส่าห์จะเอาเป็นเมืองแล้วผมจะไปติดต่อกับไอ้ฝั่งนู้นนะ สีฟ้าตรงนี้เขาถ้าผมยึดเขาได้เขาก็เป็นของผมอะ เมืองเศรษฐกิจ ไม่น่าจะได้ติดต่อแล้วล่ะ แต่ไม่แน่เดี๋ยวผมไปทำเป็นเครื่องบินเศรษฐกิจแล้วไปติดต่อทางอากาศกับเขาดีกว่า แล้วผมยึดแล้ว ร้อยครับยึดเมืองครับผม บอกแล้วแสงยานุภาพของผมอะเครื่องบิน เครื่องบินคือพระเจ้าครับผม ยอมจำนนซะเถิดพวกแกไม่มีที่ต่อต้านอากาศยานของข้า <laughs> โดนโดนครับผมโดนแล้วโดนผมไฮแจ็ค โอเคระหว่างเราไปกระทืบ <laughs> ต้องใช้คำว่ากระทืบเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาที่เมืองเศรษฐกิจของเราเรียบร้อยครับผมผมยึดเมืองเขาได้เมืองหนึ่งละ <laughs> เมืองย่อยของแกน่ะเป็นของข้าแล้ว ยอมแพ้ซะเถิด ลอยครับผม กลายเป็นกองทหารของผมแล้ว เมื่อแต่มันไม่มีเมืองศาสนาเลยอะ โอเคยังเป็นเมืองทหารต่อไป เรียบร้อยครับผม เอ่อผมป้องกันเมืองนี้ก่อน นี่เป็นเมืองผมแล้วเนาะ อ๋อไม่ใช่ผมยึดตรงนี้ นึกว่ายึดตรงนู้น โอเคผมสร้างก่อนนะครับ อะไรมันพังที่อยู่อาศัย สวนสนุกมีอยู่แล้วใช่ไหม ที่อยู่อาศัย อ่าโรงงาน โอเคสวนสนุก สวนสนุกต้องไว้ตรงนี้ ปั๊บอ่าไว้ตรงนี้ และนี่คืออะไรโคลอสเซียมใช่ปะ ติดป้อมปืนก่อนว่าผม เงินมันเหลือ เหลือเงินไม่พอแล้ว โอเคเดี๋ยวฝูง อ่า ฝูงบินเราอยู่ตรงนี้แหละ ใครมันยังตีอยู่วะ เจนี่ใช่ไหม บังอาจมายึดใช่ไหมเดี๋ยวโดน ไปยึดในน้ำโอ้ในน้ำก็ต้องใช้เรือใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผม เอาเรือสักลำหนึ่ง เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เรือเรือสักลำหนึ่งเนาะ โอเค ไปยึดครับผม เฮ้ย สื่อเมืองเมืองเมืองไอศาสนาสองเมืองเลยโอเคเดี๋ยวผมไปติดต่อทางศาสนาเขาหน่อยดีกว่า เอ่อ ผมสร้างเรือได้ไหมอ๋อผมสร้างเครื่องบินได้โอเค เมืองเศรษฐกิจนะครับ อ่ะงั้นตัด <laughs> ตัดอีกแล้ว โอเค มาละ ก็ดีครับผม <laughs> คือเป็นแบบเศรษฐกิจไงเราจะไปซื้อเมืองเขาเราต้องดูฮารุฮารารวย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 นะครับผมนะ เป็นไงโอ้โหบอกเลยเลยเป็นเครื่องบินที่ร่ำรวยมากครับผมโอเค เราจะไปใช้เงินซื้อนะครับผมนะเงินซื้อทุกอย่าง ซึ่งแม้กระทั่งเมืองแห่งศาสนาศาสนาก็ยังใช้เงินซื้อได้ มันแค่ในเกมนะครับอย่าคิดมากนะ โอเคซื้อได้สองลำอีกแล้วอ๋อตังค์ไม่พอโอเคงั้นเดี๋ยวรอตังค์ก่อนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราไป เมืองสีเหลืองมันยึดหน้าน้ำเอ้ยมันยึดไอ้นี่อยู่อะผมไม่อยากเป็นศัตรูกับเขาอะคือเขา friendly อะ แล้วเดี๋ยวไหน อะไรมันตีเมืองผม เมือง เมืองอะไรถูกโจมตี อ๋อ เฮ้ยเขามีเครื่องบินเหมือนกันเหรอ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป โอเคผมบินกันเมืองก่อน โอเคผมยึดตรงนี้ได้ยัง ยึดสิลูกเออ โอเคผมยึดตรงนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวเอาเครื่องบิน อันนี้เป็นเมืองหลักผมเนาะโอเค ไปติดต่อซื้อขายครับผม เดี๋ยวผมไปซื้อขายกับสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองไปยึดตรงนู้นแล้วโอเค เสนอเส้นทางซื้อขายครับผม สีเหลืองมันก็ตีกับสีฟ้านี่หว่าเออสีฟ้าตีกับสีเหลืองนี่หว่า อ๋อ โอเคผมไปเสนอเส้นทางซื้อขายครับผม โอเคบินไปสองลำพอ สีฟ้าตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ โอเคงั้นผมไปยึดเมืองข้างบนสีฟ้าแล้วกัน ไปยึด คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมนะเนื่องจากอ่าเดี๋ยวผมจะต้อง ขึ้นเป็นสำรวจอวกาศให้ได้ภายในคลิปหน้าเออก็อาจจะยืดยืดหน่อยนะแต่ถ้าอะไรยืดไปเดี๋ยวผมตัดคลิปให้นะครับผม โอเค โอเค ยึดแล้วครับ อะไรอะไรอยู่ตรงนั้น อ๋อมันเมืองศาสนากำลังช่วยผมยึดครับผม แล้วพอผมมา มาซื้อผมก็ต้องไปไล่ซื้อเมืองสีเหลืองนะครับผมนะ โอเค มีสวดกันด้วย โอเคผมจะติดต่อทางอากาศกันนะครับผมนะ โอเค ไปไปช่วยเขา อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เออการค้าขายสิ โอเคผมยึดตรงนี้ได้แล้วเนาะ โอเคเฝ้าไว้เฝ้าไว้ อะไรมันติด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 นับถอยหลังอะไรเนี่ย อ๋อไอ้ตรงนี้ ขอโทษนะฉันพูดอะไรหรือเปล่า <laughs> ดาวทั้งดวงจะต้องหวั่นเกรงต่อแสงยานุภาพอันเกรียงไกรของเราเจ้าไม่มีทางรอดหรอกเตรียมทำศึกได้โอเค เตรียมทำศึกเหรอโทษทีต้องแคร์ไหม <laughs> ต้องแคร์ไหมกำลังยึดอยู่เนี่ย ต้องแคร์ไหมแสงยานุภาพเหรอได้ข่าวว่าเมืองโดนยึดไปหมดแล้วนะ เนี่ยตรงนี้ก็โดนยึดแล้วนะเนี่ยกำลังโดนปัก โดนศาสนา รู้จักว่าพลังแห่งศาสนา นะครับผมกำลังยึดเมืองนี้อย่างช้าๆ เรียบร้อยผมยึดเมืองข้างบนได้ครับผม <laughs> ถือว่าเป็นเมืองของข้าเสียเถิดหมาของเจ้า <laughs> เดี๋ยวใช่เหรอ เรียบร้อย ยึดครับผม โอเคเหลือแต่สีเหลืองเหลือแต่สีเหลืองกับสีฟ้านิดหน่อย อ่าเดี๋ยวผมสร้าง ตรงนี้มันมีอะไรมั่ง บ้านเมือง โอเค โรงงาน สวนสนุกโอเค ตังค์หมด <laughs> ผมไม่ต้องยึดหรอกมันเหลืออยู่แค่นี้ แล้วผมกำลังจะยึดสีเหลืองได้นะครับผม มีส่วนด้วยตรงนี้ก็กำลังล้างสมองเรียบร้อย สีฟ้าหมดไปจากโลกใบนี้นะครับได้สิ้นอารยธรรมไปแล้ว เหลือสองอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ครับผม ก็คือสีเหลืองกับผมครับผมตอนนี้เขาไม่เป็นมิตรละ ตอนนี้เขาเฉยๆแล้วเขาเตรียมสู้กับผมแล้วผมว่า อ่ายังเป็นมิตรอยู่เหรอ อ่าเขายังเป็นมิตรที่ดีครับผมเขา friendly ใช้ศาสนายึดเมืองเหรอ <laughs> นี่พวกแกใช้ศาสนายึดเมืองอย่างนั้นเหรอ โอเค ตอนนี้ผมเดี๋ยวผมจะซื้อเขาด้วยเงินหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวต้องซื้อเขาด้วยเงินครับผม เรียบร้อยผมซื้อได้ละ อ่ะยังซื้อไม่ได้เหรอ ซื้อได้ยังโอเค ขายไหมอ่ะแย่จัง โอเคแย่จัง เดี๋ยวเราต้องฟาร์มเงินเยอะกว่านี้ครับผม เมืองนี้ไม่มีความสุขเลยเหรอ ทำไมเมืองนี้ถึงไม่มีความสุขเลยล่ะ ประชาชนกำลังประท้วงแล้วครับผม โอเค เลิกประท้วงได้ยัง เออให้ของแล้วไงอ๋อเขาจะทำการรัฐประหาร <laughs> จะทำการรัฐประหารอย่างนั้นเหรอ อ่ะเราติดให้ขนาดนี้แล้วอย่าทำการรัฐประหารนะ เมืองนี้เมืองนี้เฉยๆ อ๋อเพราะว่าเมืองนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคเราจะติดโรงงานเข้าไปปุ๊บ เราจะติดตรงนี้อ่า แล้วบ้านไว้ตรงนี้อ่าโอเค ไหนดูซิดูความสุขทุกข์ สุขทุกข์ของประชาชนเรานะครับโอ้โหวันนี้สองเลยเหรอเดี๋ยวมันจะรัฐประหารกัน โอ้โหไม่มีประชาชนรัฐประหารแล้วอะ โอเค โอเคมีความสุขเรียบร้อย ไม่ประท้วงกันแล้วนะ เออไม่ใช่ไม่ดูแลซะหน่อย เออเดี๋ยวก็จะกลับมาดูแลไงเออผมทำอะไรผิดเนี่ยฮะผมทำอะไรผิดเออ เดี๋ยวแล้วครับผมกำลังยึดแล้วนะครับผม ยึดเรื่อยๆครับยึดเรื่อยๆ นี่กันเมืองไว้โอเค ปึ๊บ ใกล้ได้ละใกล้ได้ละเดี๋ยวผมจะเขาซื้อเขาด้วยเงินหมื่นห้านะครับผมนะ ดูซิว่าจะยอมจำนน เมืองศาสนานี้ต้องกลายเป็นของผมแล้วผมจะใช้ศาสนาของพวกเขาเอง <laughs> ในการยึดเมืองต่อๆไปเป็นไงล่ะหรือหรือผมจะใช้อำนาจแห่งเงินยึดให้หมด เออน่าสนน่าสน เพราะว่าถ้าเป็นเมืองเศรษฐกิจอะผมใช้เงินซื้ออะมันจะไม่โดนโจมตีเลยไงแต่ถ้าเป็นศาสนามันยังโดนโจมตีอะเออ เหมือนกับพวกนอกรีตมาเผยแผ่ศาสนาอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นเมืองเศรษฐกิจคือเข้าไปเป็น <laughs> friendly <laughs> เพราะเงินคือทุกอย่างครับผม แต่เงินเงินแพ้ไปรอบนึงแล้วนะได้ข่าว <laughs> เงินแพ้ไปรอบนึงแล้วเราได้ข่าว โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้จบแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเป็นอวกาศเลยแล้วกันเนาะจะได้ต้องมาหลาย part เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดนะครับเจอกันตอนอวกาศครับผมบ๊ายบายบายครับ